ครับ สวัสดีครับ ครับ ในช่วงเย็นๆ มื้อนี้นะครับ มื้อนี้นะครับ พาพี่น้องมาใส่ปุ๋ยอ้อยนะครับ หลังจากที่ฝนตกไปได้หลายมื้อแล้วนะครับ ครับ ดินยังมีความชื้นอยู่พี่น้องครับ ลงมานะค่อนข้างที่จะยากนะครับ เอารถมอเตอร์ไซค์นะครับ ถอยไปสุดพี่น้อง สอบหนึ่งครับพี่น้อง ไกลพุ่นนะครับ ทางมาทุลักทุเลนะครับ ครับ ถ้าบ่เอาแบบนี้พี่น้อง ที่หามมาเนี่ยก็คงสิ โอ้ หนักนะครับ สองสอบนะครับ 200 สองสอบ 100 กิโลนะครับ หามมาก็ต้องทุลักทุเลคือกันนะครับ พอดีทางลงมาได้นะครับ มอเตอร์ไซค์ลงมาได้พี่น้อง ลงมาได้ค่อนข้างที่จะลงมาได้อยู่นะครับ ทุลักทุเลเนี่ย ถือว่าเบานะครับ เอามาได้นะครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้แลงนี่ว่าจะใส่อีกสองสอบนะครับ นี่นะครับ ลงไปข้างล่างเลยนะครับ ครับ แปลงที่เห็นกระสอบวางขาวๆ นะครับ ครับ ลงจากตอนนั้นไปนะครับ อันเมื่อกี้เนี่ยกระสอบนี่นะครับ กระสอบนี่ผมนึกว่าทางนั้นมันตันนะครับ ลงไปบ่ได้นะครับ นึกว่าแต่ทางมันตัน ลงไปบ่ได้นะครับ พอฮอดมอไซค์ไปกลับไปเลี้ยวหม่องต้นไอ้หญ้าคานะครับ อู้ ทางลงไป มันนี่ก็สิได้ถอยไปพุ่นพี่น้อง <laughs> ครับ ไกลเติบนะครับ ประมาณ 30-40 เมตรพี่น้อง จากจะไปฮอดกระสอบนั่น นี่ครับ ฝั่งนี้นะครับ ทรงสีเขียวขึ้นแล้วครับ หลังจากที่ฝนตกมาใส่นะครับ ฝนตกมาใส่ค่อนข้างที่จะซุ่มหลายนะครับ แห้งมาสามสี่เทื่อนะครับ ครับ เขียวขึ้นแล้วนะครับ ตอนแรกว่าถ้ารอลงสักพักก่อน ถ้าบ่เขียวขึ้นนะครับ สิหาปุ๋ยมาใส่ นี่ครับ เขียวขึ้นแล้วนะครับ เริ่มเขียวขึ้นหลายแล้วครับ ตอนนั้นเหลืองเหือนะครับ เหลืองหมดเลย เพราะว่าใส่ปุ๋ยไปเรียบร้อยแล้วครับ จะกินปุ๋ยไปบ่หลายนะครับ แรกก่อนครับ ก็เลยเฮ็ดให้หยุดชะงักไปประมาณ 2 เดือนพี่น้อง ขึ้นแล้ว เดี๋ยวรอกับคู่ถังก่อนพี่น้อง <laughs> คู่ถังพัดได้มา กับว่าสิใส่นะครับ นี่ก็ช่วงประมาณ 4 โมงแลงครับ 4 โมงกว่าๆ เนี่ย เหลือฟางเท่านั้นนะครับ ประมาณเหลืออีกสามสอบครับ ใส่อีกสามสอบ เหลือเดียวอีกสองสอบ เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาใส่อีกสอบหนึ่งครับ เดี๋ยวพอดีนะครับ พอดีครับ ส่วนหญ้านะครับ ส่วนหญ้านะครับ ฉีดดูดซึมไปแล้วนะครับ อาจจะใส่บ่หลายครับ บ่ตายนะครับ ต้องมาเก็บรายละเอียดอีกพี่น้องนี่ครับ เบิ่งให้ดีนะครับ แค่ยังเขียวเต็มอยู่นะครับ เขียว เพราะว่าถ้ารอให้เอาอ้อยออก มันก็ไปช่วงหน้าแล้งพอดี หน้าแล้งพอดี มาฉีด ยามันก็คงสิบ่เป็นผลหยังนะครับ คงสิบ่ตาย ก็เลยเอามาทดลองเบิ่งก่อน ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ ปีหน้าก็สิได้รู้นะครับว่า ฉีดไปแล้วอ้อยบ่เหลืองหรืออ้อยบ่ตาย นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วพี่น้อง ครับ เดี๋ยวมาเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่ายาก็เหลือหลายอยู่นะครับ ซื้อมาแกลลอนหนึ่งนะครับ 4 ลิตร ให้ใส่ประมาณลิตรกว่าๆ นะครับ ใส่ไป เดี๋ยวลองมาใส่อีกพี่น้อง นั่นก่อน ครับ พื้นที่การเกษตรนะครับ ปลูกอ้อยใน 10 ไร่พี่น้อง ไร่ ถือว่าโชคดีอยู่พี่น้อง โชคดี มีพื้นที่นะครับ ได้ทำมาหากินครับ อยู่ได้กิน ได้ประกอบอาชีพ อีกอาชีพหนึ่งนะครับ การเกษตรเนาะ บางคนนะครับ อาชีพการเกษตรนี่เป็นอาชีพหลัก <laughs> เฮ็ดงานประจำเป็นอาชีพรองพี่น้อง เพราะว่าบางเทื่อการเกษตรนี่เขาได้หลายแสนนะครับ ปีหนึ่งปีหนึ่งนะครับ หลายไร่ ได้ 300,000 400,000 500,000 ก็ว่าไปพี่น้อง ในบางเทื่ออ้อยเนี่ยราคาดี ได้หลายนะครับ เงินเดือนก็สมมติว่าเดือนละหมื่นนะครับ ปีหนึ่งก็ 120,000 ครับ อ้อย ต่ออ้อยไปแล้วพี่น้อง แสนกว่าบาทแล้วครับ บางคนอาจจะได้หลายแสนกว่านั้นนะครับ ถือว่าอาชีพเกษตรเป็นอาชีพหลัก อาชีพให้งานประจำเป็นอาชีพรองพี่น้อง นะครับ เพราะว่ารายได้แตกต่างกัน ครับ ผมก็คลุกคลีอยู่กับการเกษตรนะครับ แต่ใดเท่าใดนะครับ ตั้งแต่เด็กน้อยนะครับ ตั้งเกิดมาก็เห็นนะครับ เป็นการเกษตร ส่วนที่เกิดมานั่นก็เป็นโซนเท่านั้นที่เป็นเฮ็ดนาอย่างเดียวครับ เบิดปีมีแต่นา เฮ็ดนาอย่างเดียวครับ ทางนี้ก็มีทั้งนาทั้งอ้อยครับ ทั้งนาทั้งอ้อยครับ สลับกันไป บางคนก็จะเฮ็ดทั้งนา บางคนเฮ็ดทั้งอ้อย บางคนเฮ็ดแต่อ้อยอย่างเดียวนะครับ อาศัยเอาเงินจากอ้อยนะครับ ซื้อข้าวซื้อน้ำให้อยู่ไว้กินครับ ถือว่าเฮ็ดอ้อยนี่น่าจะง่ายกว่าเฮ็ดข้าวพี่น้อง ตามที่ผมเคยสัมผัสมาแล้วหลายปีนะครับ อ้อยเฮ็ดได้นั่นกว่าข้าวนะครับ เพราะว่าอ้อยนี่ก็ในช่วงตัดแล้ว มาฉีดยงฉีดยา ใส่ปงใส่ปุ๋ยนะครับ แล้วก็ปล่อยยาวเลยครับ จนไปฮอดตัดนะครับ ฮอดตัด ตัดเลยก็เหมาเลยนะครับ จบเลยพี่น้อง บ่ค่อยมาลำไรคือยังเฮ็ดข้าว ข้าวก็ต้องมาจ้างคนกงคนเกี่ยว ขนขึ้นโรงขึ้นลานขึ้นเล้าครับ หลายหลายอย่างครับ สิ้นเปลืองหลายอย่างนะครับพี่น้อง ก็คือเห็นแล้วพี่น้อง นี่ บ่เกิดสิพี่น้อง เห็นบ่ บ่เกิดนะครับ ข้าวบ่เกิดนะครับ ก็ต้องหาวิธีที่จะมา <laughs> อีก บาง เห็นข้างบนนะครับ ด้านบนนะครับ เพิ่นเอาข้าวมาหว่านนะครับ หว่านไว้ข้างบน เพราะมันมีน้ำนะครับ ผมคิดว่าน่าจะนกหรือหนูกินเบิดก่อนนะครับ ส่วนข้าวสิเกิดนะครับ เพราะว่านกรู้สึกว่านกสิหลายนะครับ นกพิราบจังซี้ครับ นกขมิ้นนะครับ พอเห็นนาปรังนี่เต็มนะครับ นกมาใส่กระดอกกระเดี้ยนะครับ หลายครับ เกิดปัญหามันนะครับ ครับ ตอสองนะครับ อ้อยนี่ถือว่าตอสองนะครับ ถือว่าตอสอง อันนี้ถ้าฝนบ่ทิ้งช่วงนี้ ยาวประมาณ 2 เมตรพี่น้อง อันนี้ฝนทิ้งช่วงนี้ท่วมหัวครับ ใบท่วมหัว ถ้าฝนบ่ทิ้งช่วงนี้ใบเนี่ยยาวประมาณ 3 เมตรนะครับ 2 เมตรกว่าหรือ 3 เมตรครับ ประมาณนี้เนี่ยครับ มา 2 เดือนนี่ 2 เดือนนี่มันงามเลย อ้อยนี่งามเป็นศอกพี่น้อง ขึ้นเป็นศอกแล้วล่ะนะครับ งาม งามไวอยู่ครับ ครับ จั่งใดนะครับ ก็ฝากนะครับ พี่น้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมครูใหม่นะครับ ทั้งสองช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ บ๊ายบายพี่น้อง เดี๋ยวเตรียมตัวลงไปใส่ปุ๋ยอ้อยก่อนครับ เดี๋ยวมันจะค่ำก่อน มื้อนั้นมาเร่งกันจนว่าเหี่ยแตกเหี่ยแตนพี่น้อง พอแล้ว พอเสร็จปุ๊บ ฝนตกมาพอดีนะครับ เกือบบ่ทันพี่น้อง เกือบบ่ทันครับ อันนี้ก็ส่งเลยลิ้นมา ส่งใบเปียกๆ เนี่ยครับ ลงไปน่าจะเปียกครับ น่าจะเปียก คนน่าจะเปียกครับ แต่ว่าปุ๋ยนี่บ่ปานใดนะครับ ตกลมๆ เนี่ยน่าจะมีลมอยู่ครับ มื้อเช้านี่บ่มีลม นิ่งนะครับ มื้อเช้าว่าจะมานั่นล่ะ นิ่งนะครับ ก็เลยบ่มา ก็เลยว่าถ้ายามแลงนี่มีโอกาสที่จะครึ้ม มีโอกาสที่จะค่ำไปหน้าพี่น้อง แดดอ่อนไปหน้านะครับ ตอนเช้านี่แดดแจ้งไปหน้านะครับ ก็เลยบ่ออกมามื้อเช้านะครับ สองสอบนี่น่าจะใช้เวลาโดนเติบนะครับ น่าจะแดด 2 โมง 3 โมงนะครับ แดดเปรี้ยงๆ เลยล่ะครับ ไว้จะมายามแลงดีกว่า ฝนตกกะซุ่มเอานะครับ ว่าสิตกบ่ตกนะครับ ถ้าตกก็เว้นมื้อไป ตอนเช้าคันมันครึ้มก็มาได้นะครับ ก็อาศัยว่าช่วงครึ้มๆ อย่างนี้แหละ ให้เวลาเฮ็ดการเฮ็ดงานนี่ได้รวดเร็วครับ ก็ฝากพี่น้องไว้กันแล้วกันครับ สำหรับมื้อนี้บ๊ายบายพี่น้อง พบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ